รับสมุนไพรทั้ง 4 ชนิด ได้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีที่สุด
ครับผม
ขาดวิตามินไปเนี่ยน้ำหวานบอกเลยนะว่า
ครับ
มันจะไม่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ LC Plus ของเราอะค่ะ ได้รวมตัวผสมผสาน สมุนไพรที่เรียกว่าเป็นทั้งราชา
ครับ
ราชินี ราชันนะคะ
ครับ
รวมไปถึงค่ะตัวช่วยต่างๆ จนกลายมาเป็น LC Plus ไม่แปลกใจเลยค่ะที่วันนี้อยู่กันมา
ครับ
4 กว่าปี 4 ปีกว่าแล้วจะ 5 ปีแล้ว
ครับผม 4 ปีกว่าเข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว
และใครก็ตามที่ทานไม่เคยเจอใครเลยที่บอกว่าทานแล้วไม่ดีอ่ะ
ครับ ครับ
ทานแล้วดีทุกคนจริงๆ สุขภาพดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม
ใช่แล้วล่ะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบางทีเนี่ยในช่วงเทศกาลมีสายโทรศัพท์เข้ามามากมายเหลือเกินอยากจะซื้อไปเป็นของที่ระลึกให้กับคุณพ่อคุณแม่อยากจะเอ๊ะถ้าปรึกษาจะได้ไหมเรายินดีให้คำปรึกษาคุณอย่างแน่นอนและถ้าหากว่าโทรศัพท์มาสั่งซื้อในช่วงเวลานี้นะครับทางรายการของเรามอบเสื้อยืดเป็นพิเศษให้กับคุณสมนาคุณเอากันไปฟรีๆได้เลยนะครับ
นะคะ ใช่ ค่ะ ใช่จ้ะ
ปกติเนี่ยนะฮะถ้าซื้อกันแบบที่ไม่มีโปรโมชั่นก็อาจจะมีราคาสูงหน่อยแต่วันนี้ถ้าหากว่ารับชมรายการของเรารีบตัดสินใจมาซื้อนะครับ3กระปุกราคา
ใช่
1,900 บาท
ใช่
6 กระปุกราคา 3,500 บาท LC Plus ดูแลคุณและคนที่คุณรัก
อย่าเชื่อเพราะได้ฟังจงเชื่อเพราะได้กินจริง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LC
โปรโมชั่นสำหรับคนรักสุขภาพ LC Plus 3 กระปุกราคาเพียง 1,900 บาท แถมฟรี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงตับบำรุงเลือดวีเวอร์ 1 กล่อง LC Plus 6 กระปุกราคาเพียง 3,500 บาท แถมฟรี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีเวอร์บำรุงตับบำรุงเลือดวีเวอร์จำนวน 2 กล่อง ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด
ผม
เป็นโปรโมชั่นที่พี่เนนบอก3กระปุก 1,900 เนี่ยจะตกเม็ดละ13
ครับ
บาทเท่านั้นเองจ้ะ
ครับผมทานเป็นเดือนนะครับแนะนำว่าให้ทานกันอย่างต่อเนื่องถึงจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับถ้าทานทานทานหยุดหยุดทานทานหยุดหยุดเดี๋ยวประสิทธิภาพอาจจะไม่ส่งผลได้ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทานกันแบบเรื่อยๆอย่าปล่อยให้ป่วยแล้วค่อยมารักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ดีอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่กำลังหาวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรักอยู่
ครับ
วันนี้ LC Plus เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแน่นอนนะคะและสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะปรึกษา
ครับ
เพราะว่าคุณแม่เป็นเบาหวานคุณแม่เป็นความดันคุณแม่เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตคุณแม่มี
ทานได้ไหม
เป็นเชื้อมะเร็งนะคะ
และอีกคำถามหนึ่ง
สามารถที่จะทักมาถามได้
มีคำถามจากผู้ชมถามว่า ทานร่วมกับยาที่คุณหมอให้มาได้ไหมเนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่ากังวลเหลือเกินกับยาที่ทานเราอยากจะแนะนำว่าทานควบคู่กันไปกับที่คุณหมอแนะนำก็น่าจะดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าของเราเป็นสมุนไพรด้วยความที่เป็นสมุนไพรอะค่ะก็เหมือนแม่ๆทานข้าวได้ทานข้าวคู่กับยาได้ก็ทาน
ครับ
LC Plus คู่กับยาได้เช่นกันค่ะโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะเย็นหวานหรือว่าจะเป็นพี่เนเนี่ยรับสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็นเสื้อยืดเก๋ๆมอบให้เลยนะคะว่าเพราะว่านี้เราอยู่กันมา4
ครับผม มอบให้เลยฮะ <laughs> ครับผม
ปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่แล้วล่ะครับอยากจะสมนาคุณนะขอบคุณถึงที่ทุกคนเลยที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเอาละวันนี้นะฮะเราทั้งสองคนคงจะต้องหมดเวลาแล้วนะฮะจริงอยากจะอยู่กับคุณผู้ชมอยากจะคุยอยากจะให้ดูเคสกันเยอะๆแต่ว่าวันนี้เราทั้งสองคนคงจะต้องลาไปก่อนผมเนกิรกิจครับ
น้ำหวานกกนิษฐ์ทองอ้อยค่ะ
ครับผมสำหรับเราสองคนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มายาชแนลสถานีข่าวบันเทิง 24 ชั่วโมง
คุณกำลังชมช่องมายาชาแนลสถานีข่าวบันเทิง 24 ชั่วโมง Insight ไปกับข่าวดังสุด exclusive กับบทสัมภาษณ์หลากหลายมุมมองในรายการมายา gossip ติดตามรับชมเป็นรายการต่อไปค่ะ
สนุก สดชื่นทุกรส อร่อยหนึบหนับกับวุ้นมะพร้าวเต็มๆ จุใจ โยคุน้ำรสผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวเคี้ยวความสนุกเต็มขวด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมายา gossip นะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับดีเจครับเค้กครับ
ไม่อยาก gossip อยู่กับฝนมายา Channel ค่ะ
เจอกันแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
ใช่แล้ว
เวลาบ่าย 2:15โดยประมาณนะ ก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงการฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก
อย่าเยอะ
ไม่มากเรื่อง
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนพี่แจ๊กกะรีนอีกหนึ่งวันเนาะ
ถูกต้องค่ะยินดีมาก
ช่วงนี้สลับคิวกับพี่แจ็คนิดนึง
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้คือพี่แจ็คก็ต้องแบบว่าไปดูคลิวตอนนี้พี่แจ็คก็ลงไปแบบว่าไปช่วยเหลือสังคมบริจาคนั่นโน่นนี่เอ่ยนะ
ใช่ ก็จะแบบอาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาสักเท่าไหร่แต่ว่ายังอยู่
ใช่ อยู่
ยังไม่ได้ตายหาย
ไม่ตาย
<laughs> ยังอยู่
พี่แจ็คผู้ฆ่าไม่ตาย
ยังไม่ตายนะครับอ่ะมาติดตามข่าวเรื่องของเราวันนี้เรื่องราวของน้องกราฟคณาวุฒิกันบ้าง
จ้ะ น่ารักมา
คนที่เขาน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมาก
ก โอ้ย มาเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวันซืนเข้ามา
มาเอาน่ารักมากอะเป็นเด็กที่น่ารักมาก
เมื่อ วานเขามาหาเราที่มายาชาแนล
มาหาที่นี่เลย
ใช่นะครับน้องกัฟคณาวุฒินะครับเป็นน้องที่น่ารักมากๆคนหนึ่งนะครับเขาล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวแฟนคลับนะครับที่เขาได้ร่วมมือกับแฟนคลับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด
ค่ะ อืม
-19 รวมถึงช่วยเหลือในเรื่องของไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มาอัปเดตชีวิตในการ work from home ว่าเป็นอย่างไรบ้างทำอะไรบ้างอยู่บ้านนะครับส่วนเรื่องฝึกงานที่ชะงักไปหลังจากที่โควิด
นี่ ใช่ ค่ะ
-19 มันเกิดขึ้นเนี่ย
เออ
กระทบกับชีวิตมากน้อยแค่ไหนทั้งหมดนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณกราฟคณาวุฒิกันครับ
ก็ครั้งแรกที่บริจาคก็จะเป็น ช่วยผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคไวรัสโควิด -19 นะครับผมด้วยการบริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลทั้งหมด 2 แห่งครับผมโดยมีโรงพยาบาลศิริราชและก็โรงพยาบาลราชวิถีครับผมที่โรงพยาบาลราชวิถีบริจาคเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 100,000 บาท แล้วก็ที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทครับรวมเงินเป็นทั้งหมด 150,000 บาทครับผม แล้วก็มี เปิดให้พี่ๆแฟนคลับนะครับบริจาคช่วยผู้ประสบภัยหรือว่าช่วย ที่ทางเชียงใหม่นะครับเกี่ยวกับไฟป่านะครับผมก็จะประสานกับพี่ๆแฟนคลับทางภาคเหนือนะครับให้มอบของบริจาคแล้วก็มอบเงินบริจาคทั้งหมดที่ได้มาครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเป็นการบริจาคข้าวแล้วก็บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆครับเพราะว่า ผู้ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 ก็มีเยอะเราก็ตั้งใจจะช่วยอย่างเต็มที่ครับผม ช่วงนี้นะครับก็จะอยู่บ้านเป็นหลักนะครับทุกคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านกันส่วนตัวผมก็จะ เล่นเกมส่วนใหญ่หรือไม่ก็อ่านการ์ตูนครับเพื่อช่วยแบบผ่อนคลายความเครียดที่แบบอยู่ที่บ้านอย่างนี้ครับผม มีไวรัสโควิดระบาดก็มีเข้าฟิตเนสด้วยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องฟิตอยู่บ้านก็อาจจะฟิตได้ไม่เท่าไปเล่นที่ฟิตเนสแต่ก็พยายามสู้ฟิตอยู่ครับตอนนี้ ก็ทางมหาวิทยาลัยก็ให้ ทำการเรียกตัวนักศึกษาทุกคนนะครับให้กลับมา work from home ที่บ้าน และทางที่ฝึกงานเนี่ยเขาก็จะส่งงานมาให้ทำที่บ้านครับผลกระทบก็ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็ไวรัสโควิด -19 นะครับก็ยังไม่หายดีนะครับก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับกักตัวอยู่ที่บ้านรอเหตุการณ์สงบสุขปกติก็ไว้ค่อยออกมาเจอกันนะครับหรือว่าสำหรับพี่ๆทุกๆคนนะครับที่จำเป็นจะต้องออกจากบ้านจริงๆก็อยากให้พกเจลล้างมือแล้วก็พกหน้ากากอนามัยติดตัวเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคสู่ตัวเรานะครับผมแล้วก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็คิดถึงพี่ๆทุกคนเหมือนกันนะครับไว้มาเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
น่ารักมากเป็นห่วงแฟนคลับมาก
โอ้ย มิวกราฟน่ารัก ว้ายน่าร
สัมัภาษณ์น้องกัฟคนเดียวทำไมเรียกชื่อคู่ล่ะ
ก เอาก็เราชอบแพ็คคู่
มิวกัฟมิวกัฟเนาะ
เออมิวกราฟมิวกราฟนะขวัญใจมิวกราฟไง
เนาะ ใช่น้องมาอัปเดตชีวิต work from home นะครับอยู่บ้านเป็นหลักนอกจากเล่นเกมแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
ออกกำลังกาย
น้องเป็นคนชอบเล่นเกมใช่
พูดตรงพูดตรงนะฮะก็คือเล่นเกมด้วยแล้วก็ฟิตหุ่นออกกำลังกายล่าสุดที่เพิ่งเจอน้องไปเมื่อวานเนี้ยก็คือหุ่นดีมากจริงแล้วก็น้ำหนักลดลงเยอะเลยแต่ว่าเป็นการลดลงแบบมีออร่านะฮะ
เออ ค่ะ ว้าย firm เพรียว ใช่ ออร่านะ
ส่วนการฝึกงานนะครับไม่มีปัญหาก็เปลี่ยนจากการไปฝึกงานที่ออฟฟิศมาฝึกงานที่บ้านแทนนะอาจารย์สามารถมาตรวจได้เลยนะครับฝากถึงแฟนๆด้วยก็
เออน่ารักน่ารัก ดีดีดีได้ได้ ค่ะ
รักษาสุขภาพด้วยแล้วหลังจากหมดโควิดแล้วก็มาเจอกัน
มาเจอกันเนาะ
ได้นะฮะ
นะคะอ่ะในช่วงมายาออนทัวร์ของเราวันนี้นะคะเราจะไปดูเรื่องราวดีๆที่ต้องบอกว่านะคะในวงการบันเทิงวงการทุกวงการเนี่ยเขามีการออกมาช่วยเหลือกันและกันคุณผู้ชมคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะโดยค่ะทางปอเต็กตึงนะคะ
ฮะ
ได้มอบของให้กับศิลปินตลกคุณผู้ชมค่ะ โดยนำโดยคุณสิริกุลอาภาขออภัยค่ะ โอภาสวงศ์นะคะ โอภาสวงศ์ค่ะ เป็นกรรมการค่ะ เป็นกรรมการและเลขาธิการมอบถุงยังชีพจำนวน 500 ถุงนะคะ มูลค่ากว่า 175,000 บาทด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เรามีบรรยากาศมาฝากกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ
เอาไปวันเหรียญปุ๊บจะถึงมือตลกเลย ตลกแล้วจะไปทำคลิปขอบคุณ เอาเลยครับ
ค่ะซึ่งการรับมอบครั้งนี้นะคะเป็นการรับมอบผ่านสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็มีคุณโอบาเสียงเหน่อค่ะคนนี้เป็นประธานนะคะเป็นนายกสมาคมศิลปินตลกแล้วก็ยังมี นักแสดงตลกนะคะ มีคุณถั่วและเชิญยิ้มด้วยคุณหม่ำจกมกนะคะคุณโย่งเชิญยิ้มนะคะ แล้วก็คุณแฮกชวนชื่นค่ะ ก็มารับมอบเป็นตัวแทนรับมอบเนาะ
ดีมากๆเลยก็เดี๋ยวสมาคมศิลปินตลกก็จะนำไปส่งมอบให้กับประชาชนที่เดือดร้อนต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ข่าวบันเทิงจากเราจบลงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ตอนนี้ครับเคแล้วก็น้องฝนลาคุณผู้ชมไปก่อน
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนุก สดชื่นทุกรส อร่อยหนึบหนับกับวุ้นมะพร้าวเต็มๆ จุใจ โยคุน้ำรสผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวเคี้ยวความสนุกเต็มขวด
สวัสดีค่ะฝนนะคะ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ เรื่องโควิด -19 คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหนักมากๆเลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วก็อยู่บ้านหยุดโรคกันค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเลย อยู่บ้านหากิจกรรมทำนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวด้วย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ใช้วิธีป้องกันโดยการพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ ใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยและก็ห่างไกลจากโควิด -19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็นนักธุรกิจสาวสุดสวยนะคะ หมอกี้อยู่กับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณ
ค่ะ
ค่
หมอกี้นะค
ชื่อ
ะ
รับ
เต็มๆก็คือคุณหมอกี้นะคะ อังสนาชากีราบำรุงสอนนั่นเองนะคะโหสวยมาก
อืม สวยมากก่อนอื่นต้องขอชมก่อนว่าสวยมากนะฮะแต่ว่าวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของธุรกิจที่คุณหมอกี้ทำ
อืม ค่ะ ธุรกิจใช่ อืม
เราเรียกว่าคุณหมอแต่เป็นการทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งจะถามว่าเอ๊ะมันมาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันได้อย่างไรก่อนอื่นเลยขอถาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่า REGEN Solution Distribution เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับคุณหมอกี้ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะก็REGEN Solution and Distribution นะคะเราเป็นตัวแทนนำเข้าค่ะแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าประเภทป้องกันการระเบิดค่ะ
อืม อ๋อ
ที่ใช้ในพื้นที่อันตรายนะคะหรือที่เรียกว่า
ค่ะอืม
hazardous area ค่ะคือถ้าจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะก็คือบริเวณที่สามารถเกิดไฟไหม้หรือการระเบิดนะคะ
อืม
อืม
ได้ง่ายๆนะคะหากมีความร้อนหรือว่าประกายไฟเกิดขึ้นในบริเวณนั้น
ค่ะ
อย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันค่ะ
อืม ค่ะอืม
ครับ
โรงกลั่นน้ำมันโรง
ฮะ
เออ
ปิโตรเคมีโรง
ค่ะ
อืม
ไฟฟ้า
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ Regen ทำอยู่
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการแตกลายทำธุรกิจต่างๆ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยนะครับได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการทำในเรื่องของหลอดไฟ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะอันนี้พิเศษ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
สุดเลยใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนไปพูดถึงหลอดไฟ
ใช่ค่ะ
ครับ
ย้อนกลับมานิดนึงนะคะมาทำธุรกิจตรงนี้ได้ไงคะอย่างที่ทราบเป็นผู้หญิง่นะคะแล้วก็
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
อืม
ดูสวยๆงามน่าจะไปทำแบบ
อ่า
ใช่
สวยงามมากกว่าแต่นี่เรามาทำตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนก็จะคิดว่าเราทำเกี่ยวกับธุรกิจ
เสริมความงามอ๋อค่ะ
ความสวยความงามสวยแต่ไม่ใช่นะคะ
อืมค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเราเล่นของหนักค่ะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวคือที่มาที่ไปอะค่ะของพี่นะคะก็คือว่าพี่อะจบการศึกษาคณะสัตวแพทย์นะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็เปิดธุรกิจเปิดโรงพยาบาลสัตว์นี่แหละค่ะมา 5 ปีค่ะ
อืม ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าวันหนึ่งค่ะมาเห็นคนรู้จักค่ะเขาทำงานเกี่ยวกับสายงาน
อืม ค่ะ
Oil and Gas ค่ะแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยงานสาย
อ๋อ
Oil and Gas ปิโตงานปิโตนะคะเป็นอะไรที่มันดูท้าทายค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เป็นธุรกิจที่ดูมันมีมูลค่าสูงค่ะแล้วก็อยู่กับอันตราย
ค่ะ อ๋อ
เราก็จะคิดว่างานแบบนี้ค่ะมันดูเป็นงานที่มันน่าทำค่ะแล้วก็เป็นงานที่มันดูจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะแล้วมัน
ฮะ
คือ
ดูถูกจริตเราอะ
เอาจริงๆ
อืม
ค่ะ
ไม่กลัวเหรอคะเราเป็นผู้หญิงแบบสวยงามอย่างเงี้
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆด้วย
ใช
ยโอ้
นะ
่ใช่ใช่ใช่ค่ะไปทำงานผู้ชายนะ
ปิโตรเคมีเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ใช่
ไปทำงานวิ
่
ค่ะอืมอืม
ศวะเนาะ ไม่กลัวค่ะชอบค่ะชอบอะไรที่
ค่ะ ชอบอืม
ชอบ
ชอบทำไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะชอบแนวนี้อยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ง่ายๆไม่ทำค่ะอะไรที่มันดูยากๆดูอันตราย
ค่ะ
ดูท้าทาย
ชอบ ดูท้าทาย
อ๋อค่ะ
ดูท้าทายเป็นสิ่งที่เราชอบทำนะครับ
ดูท้าทาย ใช่
อืม
เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องของจุดเริ่มต้นกันดีกว่าครับคุณหมอกี้จุดเริ่มต้นในการธุรกิจเครื่องกำเนิดลำแสง
ค่ะ
UVC เนี่ยมาจากอะไรฮะ
ค่ะก็ พี่เป็นคนขายไฟอยู่แล้วค่ะพอมีสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 เข้ามาค่ะพี่คิดว่า อุปกรณ์อะไรที่มันสามารถที่จะฆ่าเชื้อตัวนี้ได้ค่ะ
อื ม
อืมค่ะ
โดยที่วงการแพทย์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าลำแสง UVC อะค่ะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้
ครับ
อืม
99.99% ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือข้อจำกัดคือวิธีการใช้งานพี่ก็เลยคิดว่า
อา
อืม
ถ้าเรามีชุด control นะคะมาควบคุมการใช้งานอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ค่ะ อืม
อื
ค่ะแล้วถ้าเน้นไปบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถช่วยฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนานั้นได้จริงไหมคะ
ม
ได้จริงค่ะ
อืม
งานวิจัยของทางการแพทย์นะคะคลื่นรังสี
ค่ะ
UVC อะค่ะที่ช่วง
อืม
254 นาโนเมตรนะคะสามารถฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
อืม
อ้อ
และเชื้อไวรัสได้ 99.99%
โอ้โฮ
โอ้โห
ค่ะค่ะ
คือจริงๆครอบคลุมทั้งหมด
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
คือสะอาดแน่นอนเลยเนาะอืม
คือหลายคนกังวลว่าตอนนี้ในช่วง
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของโควิด -19 น่ะมันก็คือระบาดอย่างหนักบาง
ค่ะ
ค่ะ
คนก็พกเจลล้างมือนะฮะส
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
เปรย์แอลกอฮอล์หน้ากาก
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อนามัยแต่ทีเนี้ยถ้ามันสามารถที่ครอบคลุมภาพรวมได้มันก็น่าจะเป็นสิ่งดีนี่คือสิ่งที่คุณหมอกี้คิดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ นี่คือความพิเศษสุด
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ด้วยอืม
แล้ว คือลำแสง UVC เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตามโรงพยาบาลนะคะห้องผ่าตัดห้องแลบนะคะคลินิกคุณหมอทำฟันเนี่ยใช้อยู่แล้วค่ะใช้มา
ค่ะ อืมอ๋อ
ตั้งนานแล้วยาวนาน
ยาวนานแล้ว
อืม
แล้ว
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันมีกี่รุ่นกี่แบบเนาะอืม
ใช่มันมีกี่รุ่นได้
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวว่ามีถึง4รุ่นด้วยกัน
ใช่ค่ะก็จะมีรุ่นที่
ครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นอุตสาหกรรมค่ะแล้วก็รุ่น home use ค่ะแล้วก็รุ่นพกพาค่ะ
อืม อืมนะ
อืม
ค่ะ
คะแต่ละรุ่นมีความพิเศษอะไรแตกต่างไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็
อืมจุดเด่น
จุดเด่นใช่ไหมคะอย่างรุ่นอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะก็จะเป็นรุ่นที่เหมาะกับพื้นที่กว้างค่ะอย่าง
ค่ะ
ครับ
อืม
ออฟฟิศนะคะหรือว่าพื้นที่ปฏิบัติงานนะคะ
ค่ะ
รุ่น home use ค่ะก็จะเป็น
อืม
ใช้ในบ้านค่ะ
ค่ะ
ในที่พักอาศัยนะคะส่วนรุ่นที่เป็นรุ่นทิวนะคะก็จะเป็นห้องขนาดเล็กค่ะหรือว่าตามสถานพยาบาลค่ะส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่นพกพาเนี่ยค่ะก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ในรถค่ะเหมาะมาก
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะคือใช้ได้
อืม
ค่ะ
หมดเลยนะคะห้องเล็กห้องใหญ่พกพาก็มี
ใช้ได้หมดเลย ใช่คือบางที่แบบว่า
ใช่
ค่ะ
อุ้ยบ้านฉันเป็นแค่บ้านหลังเดียวบ้านเดียวหรือว่าฉันต้องขับรถบ่อยๆมีไหมมีหมดเลย
ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ
ตั้งแต่โรงงานอุตสาหกรรมยันรถยนต์ที่
ค่ะ
แล้วก็พกพาได้
ใช้ไปทำงาน
ใช่ค่ะ
ด้วยอืม
วันนี้คุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
กี้มาด้วยตัวเองเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของธุรกิจมาด้วยตัวเองแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อยากทราบโปรโมชั่นดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังกันอยู่นะตอนนี้ขอเอาแบบเด็ดๆเลยนะฮะวันนี้
เด็ดๆค่ะก็วันนี้ก็จัดมาเลยค่ะลด
ฮะ
อืม
30% ค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ 30%เลยใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไหมคะยังไงบ้างคะเพียงแค่โทรมาอย่างงี้เปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
อืม
ช่องทางการติดต่อนะคะของการซื้อ
ค่ะ
ตัวเครื่องกำเนิด UVC นี้นะคะก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะคะหรือ LINE ที่
ครับ
099 501 1122 ค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็นติดต่อมาช่องทางของเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
อืม
ครับ
ก็คือ Search REGEN Solution and Distribution ได้เลยค่ะ
ค่ะก็คือง่ายๆนะครับ
อืมนะคะ ค่ะ
เมมเบอร์โทรศัพท์แล้วก็
อืม
add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0995011122แล้ว
อา
ใช่ค่ะ
ก็ทั้ง4รุ่นนี้คือลด
ค่ะ
30% ทุ
ใช่
อ๋อ
กรุ่น
ทุกรุ่นค่ะ
ค่ะ
ทุกรุ่นค่ะ
ถ้าควรถามว่าแต่ละรุ่นเนี่ยกินไฟเยอะไหมคะบางทีคนแบบอยากประหยัดไฟอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ยกินไฟบ้านค่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะเวลาเราเปิดใช้ค่ะ
อืม
ต้องบอกอันนี้คือสำคัญมาก
ค่ะ
คือเปิดแค่หนึ่งครั้งนะคะเปิดแค่ 30 นาทีต่อครั้งต่อวันเท่านั้นค่ะแล้วอายุการใช้งานของทุกรุ่นเนี่ยคือ 10,000 ชั่วโมง
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม 10,000 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วพูดถึงพรีเซนเตอร์นิดหนึ่งเห็นบอกว่าพรีเซนเตอร์นี่ปัง
ค่ะ ค่ะ
ใช
มาก
ใ
่
อ้อค่ะ
ช่ค่ะพรีเซนเตอร์ของบริษัท REGEN Solution ของเรานะก็คือ
ครับ
อืม
น้องบินค่ะ
น้องบิน
ค่ะน้องบินสิริธรที่เป็นนางสาวไทยค่ะปี 2562
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปได้นะคะรางวัลระดับโลกค่ะ
มิส
อืม
Miss International
อินเตอร์ ครับ
ค่ะอ๋อ
2019 ที่ประเทศญี่ปุ่นมา
แล้วทำไมเลือกน้องบินคะหรือว่าน้องเขาแบบ
ค่ะ
smart เหมาะกับแบบเทคโนโลยีตรง่นี้ค่ะ
ใช ใช่ค่ะก็คือน้องคือภาพลักษณ์ของน้องเนี่ยมันเหมาะกับแบรนด์เราก็คือว่าเป็นผู้หญิงรุ่นใหม่ค่ะเป็นผู้หญิงคล่องแคล่วมีความฉลาดค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ก็อยากจะดูคือดูจากบทสัมภาษณ์ของน้องเขา
อืม โอ้
ค่ะ
นะคะเรียกว่าวันนี้นะคะเราได้ทั้งความรู้
ค่ะ
ใช่
ได้ทั้งเรื่องราวนะคะของการประหยัดพลังงานแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ที่หลายคน
อืม
concern กังวลอยู่ก็คือเรื่อง
ใช่ค่ะในเรื่องของการฆ่าเชื้อ
ไวรัสอ๋อ
ฆ่าเชื้อโรค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้
ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งค่ะ
อืม
บางทีการใช้แอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ
มันไวไฟ
อ
ค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
ื
ก็จะ
ม
ไม่บางทีมันเหนียวด้วยล่ะค่ะ
ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย
แล้วคือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยของรีเจนเนี่ยมันคุ้ม
อืม
ค่ะ
ค่ามากๆบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันจ่ายเงินหลักพันหลักหมื่นไปแล้วเนี่ยคุ้มค่ายังไงคือจะบอกว่าในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยถ้าคุณเปิดใช้ไฟอะไรแบบเนี้ยมันสามารถครอบคลุมของคนทั้งบ้านของคุณได้เลยอย่างสี่รุ่นที่คุณหมอกี้บอกเอาไว้นะครับอย่างรุ่นอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับราคาประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม
12,000 ต้นๆลดไปอีก
ค่ะ
30% เหลือไม่ถึงหมื่นอ่ะ
อ๋อ ใช่นะคะ
เหลือแค่ 8,900 บาทอ่ะหรือถ้าเกิดคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่ถึงขั้นอุตสาหกรรมขนาดนั้นเอาแบบพกพาในรถ
อืม ค่ะ
ง่ายๆเลยคุณหมอกี้ให้เลย 30% จากปกติ
อืม
2,845 บาทลด 30% เหลือแค่ 1,990 บาท
โอ้โฮเรียกว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะและอยากจะบอกว่ามันสวยแบบสายช่างก็ปังได้ใช่ไหมคะ
ใส่ช่างก็ปังได้นะคะก็
อืมค่ะ
จริงรีเจนค่ะเราอยากจะเป็นตัวแทนนะคะเป็นภาพสะท้อนนะคะไปสู่สังคมค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของงานที่ยากนะคะงานที่ต้องใช้ความอดทนค่ะ
ค่ะ
ที่มันมาได้พร้อมกับความทันสมัยค่ะทางภาพลักษณ์นะคะแล้วก็เทคโนโลยีค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
รวมไปถึงความมุ่งมั่นในการแสวงหาโอกาสค่ะ
อืม ค่ะโอ้โฮนี่แหละค่ะที่มาที่ไปของ The Legend นะคะแล้วก็สายช่างก็ปังได้อืมค่ะ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำบอกต่อในวันนี้ฝากเบอร์ไว้อีกครั้งนึงครับ
ใช่ ค่ะ
0995011122 0995011122 สงสัยอะไรไลน์เข้ามาถามรายละเอียดได้หมดเลยนะฮะ
อืม ใช่นะคะแล้วก็ชีวิตนะคะคุณภาพชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณหมอคนสวยคนนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณ
ถูกต้อง ขอบคุณนะคร
สวัสดีค่ะ
หมอกี้
ับขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ค่ะ
ับ
ะ